อันตราย
อืมมาลิกำลังวิ่งเล่นกับปูอยู่ <laughs> สองปู่หลาน กำลังหยอกกัน อืม วิ่งวน ราวตากผ้า เราไดโนเสาร์ไล่
เออเออ
แต่ต้องมีชุดประคอง
อืม
ให้พ่อค่อยๆประคอง
จับ จับไว้
ด้ามดูดฝุ่นปู่ เครื่องดูดฝุ่นอายุยี่สิบกว่าปี
อืม
แทบไม่มีแรงดูดฝุ่นแล้วเครื่องดูดฝุ่นปู่
มันมีสายมาแตกอยู่เนี่ย ต้องไปซื้อสายใหม่นะ
ซื้อสายใหม่กับซื้อเครื่องใหม่อะไรดีกว่า
เดี๋ยวกลับบ้านเลย
นี่ เครื่องดูดฝุ่นปู่อายุยี่สิบกว่าปีครับ แทบจะไม่มีแรงดูดฝุ่นแล้ว
เดี๋ยวกินตังก่อน
ปู่ยัง อนุรักษ์ไว้อยู่
ไปเออเออเออกระโดด กระโดด
อ่า
ชอบ ชอบ
ปู่ซื้อมาให้นี่ได้ใช้แล้ว ชุดไปไหนอะลูก ชุดเอี้ยมประคองไปไหนเนาะ อ้าวพ่อพ่อครับ พ่อ ปู่กับหลาน เล่นกัน เพิ่งวิ่งไล่กันเสร็จแล้วก็เล่นโดดกันต่อ
ชอบเล่น ชอบเล่นด้วย
อืม
ไม่กลัวเลย มันจะได้พยุงตัวไปในตัว
อืม แต่ระวังระวังหงายท้องอะดิ แค่นี้นะครับ เอฟ ซี ประกิบเดี๋ยวเอาไปให้ดูครับ
นี่ นี่ นี่
เออ
ใช่
นี่กระต่าย เยอะ จับจับ จับโอ้ จับ จับ โอ้ ไม่พี่ไม่อ้อม
โอ้ย เมื่อยตัวกันสิเหงาตัว
มี
เออเหงาบ่ อืมอันนั้นน่ะต้องนอนหัวมันเบิดมือ
นั่ง เอาหัวมันตุ๊กตาอะไร
เออจากนอนสี่ชั่วโมงเหลือชั่วโมงเดียวมื้อนี้
นั่งอ้อมไปอ้อมมามันมีมันถึงมานั่ง
หมด หมดทานแบตหมดค่ะ
เอาตุ๊กตามาอ้อมไว้
โอ้ยหัวกันเด้อ โอ้ยยังหัวกัน แบตกีฬาเบิดสิลูก เออ ปกติแบตน้องไม่ได้หมดง่ายๆนะ วันนี้ชาร์จแค่ชั่วโมงเดียวเอง ไม่ได้ชาร์จเยอะมันเลยหมดแล้วค่ะลูกค้า อุ้ยใส่ตัวเนี่ยมันคือ ตีหัวเดี๋ยวเอ้ยอย่ามาถ่ายมุมกันเด้อ
เอาด้านนี้ว่าอ้อมมันเบรกเกอร์แล้วก็บอกว่า
อืม
เสือ
เออโอ้ย
นี้
เพิ่นเพิ่นอ่อนซ้อนสัตว์ทุกชนิดของเพิ่นเพิ่นฮักเบิด
ช้าง
อืม มันมีความสุขกับสัตว์ มันมาอ้อมข้างๆอ้อมเอวจังซั่นละแฮงมากบัดนี้
เจ็ด
อืม
ดูทีวีเหรอ เจ็บแป๊บโฮ
อ๋อหลับตาจะพริบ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 อยู่แบตหมดค่ะ
แจก แจกค่าน้ำท่วม
แบตอริสาหมดค่ะปกติชาร์จสี่ชั่วโมง ตอนเช้าสองชั่วโมงตอนบ่ายสองชั่วโมงวันนี้ทั้งวันชั่วโมงเดียวค่ะแบตก็ได้หมดค่ะ เอฟ จี กัน
ชักชักไฟยังเนี่ยสีมันที่เลย
เออเออเออ
ไม่ยังไปยังว่าไป
เออไม่เห็นเลยคนจะว่าไอ้ว่าวผมนอนแล้ว
เอ๊ะ ไฟยัง
อ๋อ เอ๊ะถ้าไม่ได้นอนกลางวันเนี่ยมันจะมีอะไรไหม
โอ้
เอ
โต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 
อวัยรุ่น
โอ้โห
ฮิปฮอป เออวัยรุ่นแม็กแลน
เอาใส่ไหมใส่ไหมโอ้ โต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 ตบมือให้หน่อยปู โอ้
ใส่หมวกปู่
อืม
มะลิใส่หมวกปู่ เดี๋ยวปู่กับพ่อจะกลับแล้วมะลิน้อยเอ้ยนั่นนั่น
นี่ไหม
จะได้นอนน้องมะลิน้อยจะได้นอนพักผ่อนเพราะวันนี้มะลิน้อยไปเที่ยว
จ้ะ
แหม เป็นเด็กดีนะลูกนะ
หนูห่อเขา พอของลูกเด้อ
เนี่ยก็
อ๋อแค่นี้นะครับป้าจิ๊บ
เอากินของม้าเป็นเอา
บ๊ายบายหน่อย
ให้ม้า
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานมาดิยิ้มหวานหน่อยบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายยิ้มหวานค่ะ
โอ้ยมานอนแล้ว
ยิ้มหวานเร็วยิ้มหวานไม่ออกแล้วแบตหมดค่ะ
นอนนอน แบตจะหมดแล้ว <laughs> แค่นี้นะครับ
หนึ่งจูซ้ายจูขวาดูดูดูน้องมะลิเอาเอาเอาสัตว์ให้ปู่อุ้ม เพราะว่า กลัวกลัวว่าปู่จะได้ทันต้องให้ให้จับเยอะๆ เออเขามีความคิดนะ จับให้เยอะๆเพราะว่าปู่ได้ทัน ปู่จะได้หนักจะไล่ไล่ไล่เขาไม่ทัน
ไป ไป
เออไปแบบนี้ปู่ได้ไม่ทันแล้วตัวเองก็เลยเอามาเอามาอุ้มเองเลยทีนี้ หืม
ไป
เอา
ไป
เอาปู่กับหลานเอาปู่จะสิชนะเอา
ไป ไป ไป
หืมไหวไหม
เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
เออเอา เอา
อืม
คน
ไป
อืม
ไปให้หมด
อืม อืม
อืม
ไหวไหม
นี่
ไหวไหมเหนื่อยแล้วสิสามทุ่มแล้ว
นั่น
อยากเข้าห้องนอนเลยรู้เลย เอาเอา
ถึงนั่นเลย
อืมไม่อยากนอนเคยเข้าสามทุ่มแต่กูไม่นอนง่ายหรอก เข้าไปนอนเล่นกินนมแม่เฉยๆแล้วก็ออกมาอีกสามเทือสี่เทือผมจะสินอน
เดี๋ยว เย็นนี่